โย่โอ้อย่าเข้าไป บอกมันอย่าเข้าไปนะ เป็นแพงทีครับ แพงยังบ่พอขี้เมาอีกต่างหาก ฮะ ตาเงิดบ่พี่น้อง
เอารถเหยียบไม่ได้บอกมันหนีได้ยังไง
บ้า เมาเหล้า
บางทีบอกว่าประเทศไทยประเทศไทยมันว่า
อืม ขออนุญาตแล่นงานนะครับเด้อ
ประเทศไทย
ครับผม
แต่ขออนุญาตเจ้าของที่คนนี้
อืม
เขาไปฮอดพูดล้ำเส้นคอยนี่
อ่า
กายเพชรไปตีหลักคอยเพราะอยากได้บ่ถนนหลวง
อืม อืม เมาเหล้าครับ ครับครับ
เขาอยู่พวกของทางอยู่นี่
ขวางให้เลาขวางอยู่หั้นแหล้วทางสาธารณะเดะนี่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
นี่แหล้วอยู่ซื่อนี่แหล้ว อั่น อู่ศิลป์หม้องเลาก่นนั่นล่ะ
สิหลบไปไสยากก็แล่นไปโลดตั่ว เหยียบร่องแล้วก็ไปโลดตั่ว
มีเรื่องมาเม้าท์มอยครับพี่น้อง เจ้าของที่ใจดำ รถ มาทำทางถนนครับมาสร้างถนนให้นะครับเป็นทางสาธารณะ แต่ว่านี่ครับรถเปล่าครับวิ่งเข้าไป หลบนะครับวิ่งเข้าไปหลบกันนะครับหลบหลีกกัน ในที่ของเขานะครับผมนี่ที่ของเขาอยู่ตรงนี้ครับนี่นี่ตรงข้างหน้านี่ครับนี่ตรงนี้ มีรถเปล่าคันหนึ่งครับวิ่งวิ่งเข้าไปหลบนะครับหลบกันเวลาที่รถหนักวิ่งสวนมา ว่าตรงนี้มันเป็นทางบวมครับ โดน เละเลยครับ โดนด่านะครับ โดนว่าโดนอะไรให้สารพัดนะครับผม เพราะว่าแกกินเหล้าเมามา สองวันสามวันแล้วครับ อืมกินเหล้าเมามาสามมือแล้วนะ โอ้ยมาด่าให้หมู่รถดำ ซารถอีเป้าเขาเขาไปลบกันซื่อ ก็ด่าเขา ทั้งทั้งที่มาสร้างความเจริญให้ครับมาเฮ็ดทางเฮ็ดหยังให้ อืม ก็บ่บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นแพงครับถ้าฮู้ว่าเพิ่นแพงก็คงสิบ่ได้ ไปนั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ที่ บ่มีรั้วกั้นนะครับบ่มีรั้วกั้น เป็นที่ที่ อ่า มันเป็น ที่ที่บ่มีรั้วกั้นไว้นะครับ คนขับรถเขาว่าเขาจะ มีที่เขาไปหลบกันได้นะครับเขาก็ไปหลบกันนะครับ เพราะว่าเอารถเกรดเดอร์มา มา save ทางครับมา save ทางแล้วทีนี้ มันหลบไม่พ้นครับก็เลย เข้าไปหลบกันครับ พอหลบกันแล้วก็โดนด่าเลย โอ้ คนแบบนี้ก็มีครับพี่น้อง มีทุกที่ครับมีทุก ทุก อ่า จะว่าไงล่ะ มีทุกพื้นที่นะคนแบบนี้ครับ อ่าทำใจพี่น้องอาชีพเฮา
ถอยยาวๆครับถอยยาวๆเหลืออีกห้า ห้าสิบเมตร พ่อยกเลยยกเลย คนละเที่ยว เที่ยวกัน เต็มแล้วล่ะ ไปทางในยังแคบกว่านี้เด้ <chuckles>
เว้นไปยังไงอ่ะ มาไล่ศูนย์ก็ตายหายอีก
อืม ทางในยังแคบกว่านี้อีกมัน
แค่ไม่รู้เหรอลงเต็มแล้ว
เต็ม
อือ
<chuckles> เต็มถนนเลยล่ะคันแม่นได้เท <chuckles>
แมน
ค่ะ
เต็มเลยรถปรับเอา
ค่ะ เบียด เบียดขวาหลายเด้อมันสิติด
โอ้
ยกเลย ยกเลย
ห้าโมงแล้ว อีกคนจะเที่ยวได้โย
จ้ะ งานใหม่ อีกคนละเที่ยวก็เต็มแล้ว โอ้ยอย่าแอบข้างนั้นหลาย อย่าแอบข้างนั้นหลาย นั่นนั่นว่าแล้ว ว่าแล้ว
เดินหน้าไป
พ่อใหญ่สุบินเจ้าอย่าจวดหลาย
ถอยหลังก็ได้
ตำรถ
ครับหนึ่ง สองการครับ
<laughs> มันนั่น ขึ้นบ่ได้เด้อ เออ โอ้ยสองพี่น้องจักเป็นจั่งใด โอ้
อย่าเด้อฝรั่งด่าดิ
ย เห็นบ่ไป <laughs> หางาไม้เพิ่นซะเนาะ บ่เบิ่งรถ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก็ได้
ตามกันตามที่หันว่า
จังได้แล่นไปแหว่ลงทางเดียว เออเออ
เบียดก็เบียดครับโอ้
เออ คนตาเขเว้ย <laughs> เบียด ท่านเบียดทางออกเดียวเดียว รถแรงไปเลยเบียดขวาไปเลย อ่า เออขับยังคือเราแน่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เออ จังสินะแม่ โอ้ยแคนเตอร์แรงเว้ย ยกลอยเบิ่งดู เออ แรงขนาด เอ้ย ว่าน่ะ แปดแสนเลย ย่านพ่ท่านเกี่ยว <laughs> เขาเกียเกี่ยวพ่ท่าน เอา
ยำเกตกัน
กลับแล้วล่ะ กลับแล้ววะ พอแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว พอแล้วล่ะพ่อ พ่อเขาเศร้าตังแล้วล่ะ
อันนี้ไปวิ่งไปวิ่งย้ำให้เพื่อนเปล่า แม่นเปล่า
มันเขาสิกลับบ้านติ
เออ
รถอัน รถพ่อใหญ่รถเกียรตินั่นไหม
อ๋อเสาตักแล้ว
อ้าวหมดพอดี
ไอ้ถามมันกันเด้อ
มาถามดิ